สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวขาด
<laughs> ไม่ขาดแล้ว
วันนี้เราจะมารีโนเวทบ้านกันจ้า ปรับมุมรกๆของบ้านให้เป็นมุมน่านั่งจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราทำอะไรกันบ้าง มาเลยค่ะ และนี่คือสภาพก่อนที่เราจะรีโนเวทกันนะคะ นี่เลย เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นมุมสวยๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ ไม่เห็น อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน ออก อุ๊บ อ่ะ นี่ อันนี้คือหญ้าเทียมนะ
ใช่ นี่คือหญ้าเทียม
เธอจะเป็น sound effect ให้ฉันเหรอ
ใช่
เชฟกระทะหลุดสั่งมาจากป้าด้านะป้าด้าเพิ่งส่งมาให้ขนาดสองคูณสี่เมตร ตอนแรกว่าจะปูกระเบื้องแต่เปลี่ยนใจแล้วปูหญ้าเทียมเลยแล้วกันเสร็จไวดี เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเอาเอเอาก่อนมันบัง
เห็นไหม
บัง
ในกล้องเห็นไหมไปดูดิ เดี๋ยวตัดออก
เห็นแต่เอไม่เห็นเอ
นี่เหรอ
เออ
เอาแอร์ออกค่ะจะเอาช็อตนี้
เอาแอร์ไปไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ย นี่อ่ะ
จริงๆเหรอ
เออ
อ่ะไม่ให้
ไม่ไปเอาเปมาอีก
ให้นอนเล่นก่อนไง
เอา
นอนเล่นก่อน
มาเร็ว
พูดแล้ว
โอ้ย สบายจังเลยอ่ะ
เดี๋ยว ไป
เดี๋ยวให้มันหยุด
โอ้ไม่ถึง
พอแล้ว
มันไกลอะต้องยกเข้าข้างบน ไม่ได้เดี๋ยว งานเข้าไปหน่อยได้อยู่ เนี่ยขยับได้ไหม
ทุเรศอ่ะ นี่เดี๋ยวเขาจะไปตัดนะ เดี๋ยวเขาจะไปตัดออกนะว่าพี่ตดใส่เขาอ่ะ
ก็ไม่ตัดออก
เดี๋ยวเขาจะเอาช็อตนี้ให้ เอฟ ซี เชฟกระทะหลุดดูเลยว่าพ่อบ้านใจกล้าตดใส่ นิสัยเสีย
ไว้